โอเคฮะ แล้วก็พบกับผมเช่นเคยนะฮะ Butter นะฮะ แล้วก็กลับมากับในเกม Seven nights ghost นะฮะ โอเค เราจะมาเล่นกันใน อ่า ตอนที่สองหรือวันที่สองกันนะฮะ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย ฮะเน่ก่อนจะไปรับชมคลิปสนุกๆ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ไปดูกันเลย Day สอง กดคลิกซ้ายเพื่อ skip แล้วจะ skip ทำไม ฉันกลับบ้านมาหลังจากทำงานเสร็จอะนะ เหมือนจะมีเอ่อข่าวลือว่าห้องเนี้ยมีเหมือนจะมีคนเห็นผีนะ ทุกคนก็แบบ โอ้โหขำเรา แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยฉันโดนโจมตีแล้วก็ขโมยโดนัทไปอ่ะ โอ้โห แต่มันไม่มีที่ไหนให้เราไปนอนแล้วเราก็เลยจำใจต้อง นอนห้องนี้นะฮะ แล้วใครโทรมา ใครโทรมาครับ อะไรอะ Another extra job เหมือนจะมีงานเข้ามาหรือเปล่าตรงนี้ Check inventory of supply อ๋อ อันนี้คือภารกิจของวันที่สองนะฮะ ต้องไปเช็ค inventory มันต้องไปเช็คที่ไหนฮะ เออ เรา ดูโทรศัพท์ เออนี่คือซาโตะ เอ่อ ขอโทษนะมัน เอ่อ ดึกแล้วอ่ะ โอ้ เหมือนเขาจะให้เราไปเช็คที่ inventory นะคุณซาโตะเนี่ย Band-Aid Laundry Detergent Cello Sellotape Thank you for your help. Please take care. Please take a good rest โอเคครับผมเฮ้ยเอ้ย ทำไมเมื่อกี้เหมือนวาร์ปอะไรเลยอะ แล้วนี่มีอะไรฮะ Get out of here เหมือนจะมีคนเขียนว่าให้เราออกไปจากที่นี่ แต่ผมไม่ออก ถ้าผมออกผมจะเอาอะไรเดะ ทีวีรีโมท ยังเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรโผล่มาเนาะ เดี๋ยวดูกระเป๋าหน่อยฮะอ้าวดูไม่ได้ อืม อะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงมาจากห้องเนี้ย เสียงมาจากในห้องนี้ฮะ เนี่ย ใช่เลย เราจะไปดูกันหรือเปล่าครับว่า มันคืออะไร ขอดูแถวๆนี้ก่อน แล้วเราต้มน้ำไว้เหรอ เปล่านะ พึ่งนะน้อง เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง ในเมื่อเสียงมาอยู่ทางนี้เราก็มาดู มาดูห้องนี้ก่อน ห้องที่คุ้นเคย ไม่มีอะไรเนาะ ล้างมือสักทีสักหน่อย ไม่ได้ เวละเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องที่เหมือนจะมีเสียงใครหายใจอยู่ในนี้นะ เปิดไปเราจะเจอกับ ไม่มี โอเค ปิดประตู ปิดประตูไม่ได้เหรอ มียัน ทำไมยันมาอยู่ในนี้ฮะ ดึงออกเลยละกัน <laughs> เสียงอะไรอะ อะไรอะ ในนี้เหรอ ไม่มี เสียงโทรศัพท์ ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะฮะ โอ้ เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อะไรรอนไดรอนไดอะห้องซักผ้านะ เราต้องไปเช็คอีกทีนึงเหรอ แล้วมันมี มันมีเสียงอะไรฮะ มีอะไรอ่ะ ไม่รู้ ขอมาดูในห้องนี้ก่อน โอ้โห เหมือนเราจะต้อง เหมือนเราจะต้องไปดูตรงที่มีเสียง แล้วมันดูยังไงฮะ เอ้า ทำไมเหมือนมีเสียงเคาะ เคาะผนังอยู่ตรงเนี้ย เราต้องดูยังไงอะ เนี่ย เสียงมันอยู่ในเนี้ยทุกคน เราต้อง เราต้องทำอะไรอ่ะ มีของอะไรให้เก็บไหมฮะ ตรงนี้ มาแล้ว มาแล้ว เหมือนจะมาแล้ว เราต้องหาอะไร เหมือนเราต้องต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน ซึ่งมันอยู่ไหนฮะ สิ่งที่เราจะต้องตามหาก่อนที่น้องจะมา <gasps> มาแล้ว อย่าเด้อ เราต้องหาอะไรอ่ะ มันอยู่ อยู่ตรงไหน โอ๊ย เอ้า หาไม่เจอ หาของไม่เจอ เอาใหม่เลย โอ้โห มันอยู่ที่ไหนอะของที่เราต้องหา โอ้โห โดนน้อง เด็กซ์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เช็ค inventory of supply โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรเราขอดูก่อน เหมือนเราจะต้องหาน้ำยาซักผ้าแล้วก็ Band-Aid นี่คืออะไรฮะ แล้วก็เซลโลเทปคืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นเทปสักอย่างหนึ่งแหละ โอเค เฮ้ย
แกไม่รอดแน่
เอาเลยเหรอ เปิดมาก็เอาเลยเหรอ ขอเช็ค อืม Band-Aid มันคืออะไรอ่ะ อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าฮะ อย่าพึ่งนะครับน้อง อุ้ย มาแล้วว่ะ อย่าพึ่ง ใจเย็นก่อนนะ เฮ้ยขนลุกนิดนึง อุ้ยใกล้เข้ามาแล้ว อุ้ย อย่า เรา เราไปหาน้ำยาซักผ้าก่อนไหม เดี๋ยวไปหาน้ำยาซักผ้าก่อน น้ำยาซักผ้า น้ำยาซักผ้า อยู่ไหนอ่ะ เอ่อ มันคือ คือที่ไหนฮะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ นี่หรือเปล่าฮะ น้ำยาซักผ้า เฮ้ย นี่ไง เจอแล้วอันนึง มาเหรอ อย่าพึ่ง โอ้แล้ว โอ้โห ผมว่าเราน่าจะต้องอย่าดึงยันอันนี้ออกแล้วฮะ ไม่งั้นเราน่าจะตุย โอเคฮะ ต่อไปเราจะต้อง ต้องหา Band-Aid กับเซลโลเทปเหรอ คืออะไรอ่ะ Band-Aid เดี๋ยวไปหาห้องนี้นะฮะ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ย ใกล้แล้ว มาใกล้แล้ว ขอเข้าไปในห้องนี้ก่อน ตรงนี้มียันนะ เดี๋ยวจะเจอยันเลยนะ โอเคฮะ อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้มันกระทะ เอ่อ Band-Aid แล้วก็เทปสักอย่างหนึ่ง เซลโลเทปคืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเลย ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ เออ ไม่ใช่ อยู่ไหนอ่ะ อุ้ย ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อยากขยับเข้าไปใกล้เธอหรือเปล่าอันนี้ อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเรามาหาตรงนี้ก่อน มันอาจจะอยู่แถวๆนี้ เอ่อ แต่ตรงนี้เราเช็คแล้วไม่มีนะ แล้วเช็คโทร เนี่ย เอ่อ โอ้เหมือนว่า Band-Aid จะอยู่ทางขวาของทีวีที่ห้องนั่งเล่น โอเคฮะ เอ่อ โอ้ my god อยู่ทางขวาของทีวี Band-Aid ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่า แล้ว Band-Aid มันคืออะไรอ่ะ ผม คืออะไรฮะ Band-Aid อ่ะ แล้วใกล้มากเลยดิ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ เอ้ย นี่ไง โอเค หยิบ Band-Aid ขึ้นมา แล้วไม่ใช่ด้วงดิ แล้วเราหยิบด้วงขึ้นมาทำไมอ่ะ อย่าบอกนะ โอ้การทำอย่างดีอะนะ แล้วเราจะทิ้งไว้หรือเปล่า เก็บไปด้วยได้ไหม อันเนี้ย Got the Stack Beetle Toy เหมือนจะได้ เอ่อ ตุ๊กตาด้วงมา โอเคฮะ เราสำเร็จ สำเร็จในการเก็บ Band-Aid มาแล้ว ต่อไปก็เซลโลเทป เซลโลเทปอยู่ไหนฮะ คุณซาโตะ คุณซาโตะฮะ เซลโลเทป แต่เหมือนจะไม่บอก เหมือนจะไม่บอกว่าเซลโลเทปอยู่ไหน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเด้อ โอ้อยู่นั่น น้องอยู่ตรงนั้น เร็วฮะ โทรมาหน่อยฮะ คุณซาโตะ โอ้ เซลโลเทป ว่าเซลโลเทปอยู่ตรงไหน โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว อย่าพึ่งนะ โอ้ใกล้แล้ว โอ้เซลโลเทป นี่ปะไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ่อ ตรงนี้ป่ะ โอ้ my god เซลโลเทปคืออะไรอ่ะ อย่าพึ่งน้อง อันนี้กบเหล่าดินสอ เซลโล เซลโลเทปอยู่ นี่ป่ะ ไม่ใช่ อันเนี้ย ไม่ใช่ ในนี้เปล่า เฮ้ย ยัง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 โดนแน่ๆแหละ ถ้าอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้บอกเลยว่าโดน อาจจะอยู่ตรงห้องครัวหรือเปล่า เซลโลเทปอะไรเนี่ย ไม่มีเช็คแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้แล้วกัน อย่าเด้อ ยังเนาะ อุ๊ย โทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ดัง โอเค เดี๋ยวเราไปดูโทรศัพท์กันนะฮะ ว่าเซลโลเทปเนี่ย แท้จริงแล้วอยู่ตรงไหน เอ่อ left side ทีวี เอาอยู่ตรงทางซ้ายของทีวี แต่ว่าต่ำหน่อยอะนะ โอ๊ย เจอแล้ว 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 นี่ไง เก็บขึ้นมา ปึ๊บ แล้วไปต่อฮะ Record it on my smartphone โอเคฮะ เราต้อง record เฮ้ย อะไรอะ cutscene ฮะ กำลังจะส่งอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉันกำลัง contact ไปหามิสเตอร์มิซาโตะนะเขาเป็นผู้หญิงเหรอ คุณซาโตะ อุ้ย เดี๋ยว น้องเป็นไรอะ แล้วเราขี้สงสัยด้วยไง แล้วจุดจบคนขี้สงสัยจะเป็นยังไงฮะ เฮ้ย จำตะแกหรือเปล่า ถูกดึงไปแล้ว จำตะแกปะเนี่ย อ่าไม่มี แล้วพอเราหันหลังมา เราจะ เฮ้ยทำไมค้างนานจังอะ นั่นไงล่ะ อุ้ย อยากได้อะไรอ่ะ น้องอยากได้อะไรฮะ เดี๋ยวผมจะหามาให้นะ แต่อย่าเอาชีวิตผมไปเลย ผมจะต้องกินต้องใช้อ่ะนะ เอ๊ะ เอียงหัวนิดนึง แล้วก็ จะทำอะไรผมฮะ คุณเล็บชมพู ผมจะสังเกตที่ตานี่มีอะไรเส้นเลือดเหรอ อะไรอะ เอ้า เหมือนจะเห็นด้วงหรือเปล่า เออ เอาด้วงไปเล่นแล้วกันนะ วิน่ารักจังเลย อ้าว ฮะ แล้วน้องกระโดดขึ้นเพดานไปแล้ว อะไรอะ ทำตัวเป็น อุ๊ย เดี๋ยว เหมือนจะกลัวด้วงหรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม โอเค เรามีเครื่องป้องกันแล้วนะฮะ ก็คือด้วง ตุ๊กตาด้วงนี้ อืม หืม กลัวมือสั่นเลย เด็ด นั่นคือของเล่นอะนะ อ่า แล้วก็ขยับ <laughs> ขยับเข้ามาเรื่อยๆ เหยียบหรือเปล่าเนี่ย อย่าเหยียบนะ เฮ้ย เหมือนจะเหยียบ อุ้ย เอ้า หงายท้องเลย เดี๋ยว ถ้า ถ้ารู้ว่าเป็น อุ้ย แล้วเหมือนจะโกรธมาก โอ้โห เหมือนจะโกรธ <laughs> เหมือนน้องจะโกรธแบบจัดๆ โกรธจนแบบกำมือ <tsk> อืม อยากจะต่อยหน้า โอ้โห เหมือนจะไม่ถูกกับไอ้แมลงตัวนี้ โอเคฮะ และนี่คือเครื่องรางที่จะคุ้มกันเรานะฮะ Mission Accomplished โอเคฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Day สอง นะฮะ เดี๋ยวผมงั้นผมขอตัดจบ part เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ ไว้ค่อยมาต่อกันใน Day สาม นะ ว่าจะเป็นยังไง โอเคฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะฮะ ว่า ว่าอะไรก็คอมเมนต์มานะ <laughs> เมื่อกี้ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ